สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีธนูและลัคนาธนูประจำเดือนเมษายน 2565 ช่อง YouTube Somma Taro และ TikTok น้องส้มทัวริสต์กดหัวใจกด comment แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย เราเจอกันทุกๆเดือนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับอาจารย์ในทุกๆคลิปในทุกๆเดือนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกัน เดือนเมษายนชาวราศีธนูจะเป็นยังไง ไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะคะ ดูแบบลัคนาก็ได้ ดูแบบราศีก็ได้นะ ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่และการผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใครสนใจร่วมทำพิธีบูชาพระราหู เทียนมงคลชุดละ 199 บาท ทำพิธีคืนวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ ใครสนใจ อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันก็ ช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ เลือกแพ็กเกจโอนเงินแล้วพิมพ์คำถามมาได้เลย แต่กรณีคิวโทรคุยเนี่ย ราคาเริ่มต้น 20 นาที 299 บาท ต่างประเทศ 359 บาทนะ ช่วงนี้นะ ทุกๆคน ได้รับผลกระทบจากราหูหมด มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและไม่ดีแตกต่างกันไป แต่อาจารย์จะบอกว่าไม่มีอะไรที่ดี 100% แล้วก็ไม่มีอะไรที่ไม่ดีไปเสียทั้งหมด เพราะฉะนั้นจงมีสตินะคะ ราหูคือเงา สิ่งที่เราต้องทำคือเน้นไปที่เรื่องของแสงสว่าง สำหรับคนราศีธนูเนี่ย ไหว้พระพุทธรูปนะไหว้พระปางไสยาสน์พระนอน มีพระปางปราบอสุรินทราหูอยู่ไหว้พระนอน เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคทรัพย์บริจาคทาน ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กกำพร้า หรือว่าทำบุญกับคนตาบอดก็ได้นะ เพราะว่าได้ทั้งแบบแสงสว่างด้วย แล้วก็ได้ทำบุญกับเด็กด้วย เป็นการเสริมดวงไป แล้วจะเหมือนจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างเข้ามา ช่วงเนี้ย คนราศีธนูข้อดีก็คือผู้ใหญ่ดี ไพ่พระสังฆราช ผู้ใหญ่ดี ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล คอยให้คำแนะนำ ดังนั้นช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องงาน เรื่องการเรียน เรื่องของการศึกษาหรืออะไรก็ตาม เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด แต่คนราศีธนูเหมือนมีความดื้อ เตือนในเรื่องของความดื้อนะ อย่าดื้อรั้น อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุวู่วาม โดยเฉพาะเรื่องบางเรื่องที่เราไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ หรือเรื่องที่เรายังไม่เก่งพอ ยังไม่รู้ดีพอ ขอคำแนะนำ ขอความรู้จากผู้รู้จากผู้ใหญ่ก่อนนะ อย่าดื้อบางครั้งดื้อไป หรือบางทีอวดดีไป มันอาจจะทำให้ส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดี ช่วงนี้ขยันมาก ผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งนะ <coughs> ขยันมากผู้ใหญ่จะเพ่งเล็ง แต่เป็นการเพ่งเล็งในทางที่ดี เพราะในมือของผู้ใหญ่ถือตาชั่ง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ยิ่งขยันยิ่งตั้งใจ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณหวังตั้งใจไว้ หรือใครมีโปรเจกต์อะไรที่ทำอยู่อย่างเงี้ย โปรเจกต์จะประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะถูกเลื่อนถูกล่าช้า แต่ยังไงก็มองว่าสำเร็จ แล้วช่วงนี้เนี่ยดวงนารีอุปถัมภ์ ความหมายของผู้หญิงเพศหญิงช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ ส่วนใครที่วางแผนอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน มันจะมีเรื่องของความหยุดก่อน หยุดนิ่งเพื่อคิด การเปลี่ยนแปลงยังไม่ปุบปับฉับพลัน การเปลี่ยนแปลงจะไม่กระทันหัน เราจะค่อยๆคิด เราจะค่อยๆทำ เราจะดูสถานการณ์ก่อน แล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลง แต่มองว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสนะ การงานโดยรวมก้าวหน้าแต่ช้าๆเน้นชัวร์ ส่วนคนที่ตกงานว่างงานอยู่มีโอกาสได้งาน งานที่เกี่ยวกับความสวยความงามโดดเด่นนะ ไพ่ The Empress หมายถึงงานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม พริตตี้ PR เลขานุการร้านเสริมสวย หรือพวกคลินิกเสริมความงาม หรือใครทำธุรกิจออนไลน์ขายของเนี่ย ขายเสื้อผ้า ขายอัญมณี ขายเครื่องประดับ ขายเครื่องสำอางก็ได้นะ เป็นการช่วยแบบว่า อะไรอะยิ่งแบบอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามอ่ะจะปังปุริเย่ ส่วนใครที่เป็นครูบาอาจารย์หรือทำงานสายวิชาการ เรื่องงานก็ค่อนข้างโดดเด่นเช่นกันนะคะ และในเรื่องของการเงิน การเงินดีไม่มีปัญหาไม่ติดขัด แต่ สำหรับใครที่ทำธุรกิจ วางแผนจะขยับขยาย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าไพ่มันมากับเด็กถือเหรียญ 1 ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนก็ได้ หรือขอคำจากคำแนะนำจากคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้เพื่อประกอบการตัดสินใจ ค่อยๆขยับขยาย อยากจะยื่นกู้เงินเอามาลงทุนเพิ่ม กู้เงินมาขยับขยายได้ แต่การขยับขยายนั้นให้เป็นไปแบบเล็กๆ เด็กๆ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะ การเงินช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ค่ะ มีกินมีใช้อยู่ดีกินดี แต่ต้องเตือนอย่างหนึ่ง บางทีก็ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย มากเกิน คือกินหรูอยู่สบาย เข้าใจนะ เข้าใจว่าการให้รางวัลตัวเอง อยากกินของดีๆ อยากกินของแพง อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อะนะ ถ้านานๆกินทีก็ได้ ยกเว้นอะไรรู้ป่ะ ยกเว้นรวยแล้วแบบ ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะ ฉันกินข้าวมื้อละพันสองพันอะไรเงี้ย โอเคก็ได้เช่นกัน ส่วนการช้อปปิ้งออนไลน์อะนะ เสื้อผ้าถ้ามันเต็มตู้แล้วก็เคลียร์มาบ้างนะ หรือว่าถ้าอยากจะซื้อใหม่จริงๆอะ เคลียร์ของเอาไปบริจาคบ้างได้บุญด้วยนะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากจนเกินเหตุ หรืออะไรที่ยังไม่ควรซื้อก็เบรกตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะจ๊ะ อีกเรื่องนึงมีคนจะมาขอยืมตังค์นะ คนราศีธนูอ่ะ ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไป ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะถูกโกงหรอก แต่บางทีมัน หงุดหงิด คือยืมแล้วคืนไม่ตรงตามกำหนดเวลาแค่นั้นแหละนะ ที่อยากจะเตือน ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ครองที่อายุแก่กว่า คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ครองที่อายุแก่กว่า หรือว่า เป็นลักษณะที่ว่าอายุมากกว่าแต่ทำตัวเหมือนเด็กไม่รู้จักโตแบบนั้นก็มีเหมือนกันนะ แต่มองแล้วเนี่ยดีมากกว่าเสีย ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ให้ที่ดี ต่างฝ่ายต่างเป็นผู้รับที่ดี แล้วมันจะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความมือไวใจเร็ว เพราะมันมีความใจร้อนอยู่ ผู้ชายระมัดระวังทำผู้หญิงท้อง ผู้หญิงระมัดระวังท้องก่อนแต่งความดื้ออะ ใครบอกใครเตือนใครห้ามไม่ฟังไง เอาความอยากเข้าว่า เอาความต้องการของตัวเองเข้าว่า พลาดพลั้งขึ้นมา เดี๋ยวหาว่าอาจารย์ไม่เตือนนะ อันนี้บอกแล้วนะ พอไพ่คุณแม่เนี่ยมันขึ้นชัดเจน แต่ในกรณีที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้วอันเนี้ยดี ใครอยากมีเด็กมาวิ่งเล่น ใครอยากได้ลูกได้บุตรอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้มีโอกาสจะได้ลูกได้บุตรเปิดอู่ปุ๊บติดปั๊บนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเบื่อแฟนบ้างนะ บางคนเบื่อผัว บางคนเบื่อเมีย มันจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง หรือบางคู่ช่วงนี้แยกกันนอนนะ แยกกันนอนไม่ค่อยสุงสิงกันเท่าไหร่ เพราะว่าอารมณ์เบื่อ แต่ถ้าเปิดประตูหากันปุ๊บใส่กันปุ๊บเนี่ย เปิดปุ๊บติดปั๊บมีโอกาสได้ลูกได้บุตรสำเร็จสมหวังดังใจ ช่วงนี้ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวงหน่อยนะ พระแม่ลักษมีเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ได้เงินได้งานได้ความสุขได้ความสำเร็จอย่างที่หวังตั้งใจ แล้วก็ช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วย แต่ถ้ามองในมุมของ สุขภาพช่วงนี้คนราศีธนูน้ำหนักจะขึ้นนะ เพราะว่าบางทีไม่ได้ออกกำลังกายเลย กินแล้วนั่ง กินแล้วนอน หรือบางคนกินดึกอะ ทำงานเลิกดึกเหนื่อยหนักหักโหมอะ คือกินปุ๊บเข้านอนเลยอย่างเงี้ย น้ำหนักจะขึ้นง่าย ประเด็นเรื่องน้ำหนักตัวนะไม่ได้ซีเรียส แต่ต้องดูคอเลสเตอรอล ดูเบาหวาน ดูความดันนิดนึงก็แล้วกัน ส่วนอาการที่มันนั่งนานน่ะ มันจะปวดเอว ปวดเอวปวดหลังนั่งนานแล้วบางคนน้ำหนักตัวขึ้นน่ะมันจะปวดกล้ามเนื้อปวดเอวปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะดูดีๆแล้วก็ช่วงนี้พยายามนอนเยอะๆนะนอนเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอแต่ช่วงนี้จะฝันแปลกๆนะฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันเห็นเทวดาอะไรอย่างเงี้ยถ้าฝันแปลกๆแล้วเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นเทวดาคุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภนะเหมือนเทวดามาให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้พรแล้วไพ่พระสังฆราชเนี่ยขอพรที่ไหนขอพรเรื่องใดสำเร็จสมหวังดังใจแน่นอนทุกประการเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนราศีธนูแต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือความดื้อรั้นความใจร้อนและความอวดดีวันที่ 29 มีนาคมใครอยากจุดเทียนบูชาพระราหูทักแชทเพจ Facebook Somma Taro มานะคะหรือใครอยากจะเปลี่ยน lock screen วอลเปเปอร์มือถือก็เปลี่ยนได้ชุดละ 239 บาทใครอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันก็ทักแชทมาวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ